สวัสดีครับทุกท่านทุกช่องทางเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมนายยุทธนาแสงสุวรรณครับกองบริหารการวิจัยและบริการวิชาการครับ จะนำทุกท่านนะครับมาทำความรู้จักและก็ เรียกว่านำมาพบกับขุมทรัพย์ หรือว่าเป็นคัมภีร์ก็ได้นะครับ กับท่านอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโคกระบือนะครับ ใช่ครับผมกำลังนำทุกท่านนะครับ เข้าสู่เนื้อหาที่เป็นคัมภีร์หรือว่าหนังสือนั่นแหละครับผมในการพิมพ์ครั้งนี้นะครับ ก็จำนวนน้อยด้วย แล้วก็ มีเนื้อหาที่อัดแน่นนะครับผมแต่ในราคาที่ย่อมเยา แต่มันจำนวนน้อยมากเลย ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะได้กันทุกคนหรือเปล่านะครับ วันนี้เราจะมาพบกับผู้เชี่ยวชาญด้านโคและกระบือนะครับผมเดี๋ยวเราไปพบกันเลยครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วัชรวิทย์ มีหนองใหญ่ครับ ก็เป็นอาจารย์อยู่ที่ คณะทรัพยากรธรรมชาติและอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนะครับสำหรับหนังสือที่เรียบเรียงขึ้นมาในปีนี้นะครับ ก็มีทั้งหมดด้วยกันอยู่ 15 บท ก็จะเป็นเรื่องราวของ การจัดการและการผลิตโคเนื้อและกระบือครับ วัตถุประสงค์ที่อยากแต่งขึ้นมานะครับ ก็อยากให้นิสิตนักวิชาการรวมถึงเกษตรกรและประชาชนผู้สนใจ ในเรื่องของการผลิตโคเนื้อและกระบือได้อ่านนะครับ ได้ใช้เป็นตำราคู่มือในการผลิตนะครับ เนื้อหาทั้งหมดที่มีด้วยกันนะครับ จะไล่ไปตั้งแต่สถานการณ์การผลิตในเรื่องของพันธุ์ การปรับปรุงพันธุ์ การวางแผนผสมพันธุ์ เทคนิคการผสมเทียม เทคนิคการทำน้ำเชื้อแช่แข็งนะครับสำหรับเกษตรกรที่สนใจในเรื่องนี้ด้วย ในบทที่2นะครับก็จะได้กล่าวถึงการจัดการให้อาหาร การวางแผนการให้อาหารของโคกระบือแต่ละระยะนะครับ ไปจนถึงการวางแผนการจัดการเลี้ยงขุนโคขุนระยะสั้น และก็โคขุนระยะยาว รวมไปถึงเรื่องของการจัดการฟาร์ม วางแผนผังสร้างฟาร์มโรงเรือนและอุปกรณ์ รวมไปถึงมาตรฐานฟาร์มต่างๆ ด้วยกันนะครับ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ยังรวบรวมการตรวจสุขภาพสัตว์โรคและก็การป้องกันโรครวมถึงการตรวจวินิจฉัยโรคสำหรับเกษตรกร และก็ผู้ที่สนใจนะครับให้อ่านด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีการปลูกสร้างแปลงหญ้า และก็ได้กล่าวถึงพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์ถั่วอาหารสัตว์ที่เราใช้กันนะครับสำหรับการผลิตโคและก็กระบือครับหนังสือเล่มนี้นะครับ ยังได้กล่าวถึงเรื่องของระบบการย่อยอาหาร ซึ่งเป็นข้อมูลสำหรับนักวิชาการและก็นิสิตที่จะได้ค้นคว้านะครับในเรื่องของการประยุกต์ใช้อาหารให้เหมาะสมสำหรับการเลี้ยงโคกระบือด้วยนะครับ อีกทั้งในเนื้อหายังประกอบด้วยเรื่องของการวางแผนการตลาด วางแผนธุรกิจนะครับในการทำธุรกิจโคเนื้อและกระบือนะครับ ได้มีในเรื่องของกลยุทธ์การตลาดต่างๆ เพื่อให้เราได้ศึกษาด้วยนะครับ ในเนื้อหานี้ยังประกอบไปถึงในเรื่องของการประกวดวัว การประกวดควายนะครับ เป็นบทแถมให้นะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรที่จะนำโคเข้าประกวดนะครับ เพื่อพัฒนาปรับปรุงพันธุ์คัดเลือกพันธุ์นะครับของโคกระบือของฟาร์มตนเองให้ดีขึ้น รวมถึงนักวิชาการนะครับ ที่จะต้องนำความรู้หรือว่าเอาเกณฑ์ต่างๆ ไปใช้ในการตัดสินนะครับ ก็จะมีเรื่องของการประกวดและการตัดสินโคกระบือให้ด้วยนะครับ อีกทั้งนะครับ ในเนื้อหาก็ได้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณสูตรอาหารสัตว์ ซึ่งผมได้เขียนโปรแกรมขึ้นมา เป็นโปรแกรมง่ายๆ Excel ซึ่งเราสามารถทำตามเป็น step by step ได้ สามารถทำตามได้นะครับ ในเนื้อหายังมีเรื่องของรายการวัตถุดิบอาหารที่เราสามารถซื้อได้ง่ายๆ และก็สามารถทำตามได้นะครับสำหรับคนที่อยากออกสูตรอาหารสัตว์นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากฝากนะครับสำหรับผู้อ่านนะครับหรือว่าเกษตรกรนักวิชาการ หรือว่าประชาชนผู้สนใจนะครับ หากสนใจในเรื่องของตำราหรือหนังสือที่จะเอาไว้ใช้เป็นคู่มือในการเลี้ยงโคกระบือนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่คณะทรัพยากรธรรมชาติและอุตสาหกรรมเกษตรนะครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร หรือสามารถ direct message มาหาผมได้เช่นเดียวกันนะครับ อาจารย์วัชรวิทย์มีหนองใหญ่ครับขอบคุณครับ